สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ๊ตรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับพามาดูรถกระบะแคปเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่หา Revo Cab Auto ปี สิบแปด อยู่นะ สิบแปดจุดหนึ่งเก้า นะ คันนี้รถมีเข้ามาร้านเรียบร้อยแล้ว หนึ่งคันนะฮะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ คันนี้ราคาดีมากนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตเกินปีนะ รับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ใครที่สนใจกำลังมองหา Revo สีขาวดูคลิปนี้ได้เลย คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย เพิ่งกลับมาจอด แล้วผมก็มารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับ คันนี้ทะเบียน สามเจ็ดสองห้า นะครับ เป็นตัวโฉมหน้าหล่อ นะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้สภาพ แรกเข้าเป็นยังไงนะครับ มีชนหนักไหมนะ สภาพ ยังน่าใช้อยู่ไหมคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะสำหรับรถเพิ่งรับเข้านะครับ ว่าเป็นยังไงคันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะ มันยังมีขี้ไคลอยู่นะครับ แต่ว่าฝากระโปรงนี่คือ part เดิมอยู่แล้วนะไม่ได้มีบุบรอยชนหนักมานะครับ อันนี้ผมให้ดูสภาพตัวรถแบบจริงๆเลยนะ อันนี้รถเป็นคราบมันยังมีคราบอยู่เลย ยังไม่ได้ล้าง นะ ไฟหน้าเดิมนะครับ แต่ไฟหน้าเดิมใส แบบ multi reflector นะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับ ไม่มี ไม่มีการชนอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีหัก ไม่มีชำรุดนะครับ ไฟคู่หน้าเดิม นะ แล้วก็กันชนนี้อาจจะต้องเก็บงานนะครับ อันนี้เป็นรอยเบียดนะ น่าจะรอยเบียด นะครับ อ่า ชิ้นหน้าเนี่ยต้องมีการเก็บงานละนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ คันนี้ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางที่ได้มาติดรถมาคันนี้เป็นยางมิชลิน ยางมิชลิน ปีเดี๋ยวผมหาปียางนิดนึงก่อน คันนี้อ๋อได้ยางปีใหม่นะครับ ยางปี ยี่สิบสาม ของมิชลินด้วยนะ อ่านี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนยาง นะครับ คันนี้ได้ยางได้ยางติดรถมันปี ยี่สิบสาม แล้วก็ได้ดิสเบรกนะครับ ส่วน กระจกก็ ติดฟิล์มให้แล้วนะ ติดฟิล์มภาษีก็ถึงธันวาปี หกเจ็ด ไปแล้ว นะครับ โดยรวมรายละเอียดนะ รถคันนี้คราบไคลเยอะนะฮะยังไม่ได้ขัดเดี๋ยวเราไปขัดสีสักรอบสองรอบนะ สีขาวนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ หลังจากรถปรับสภาพนะครับ นี่นะฮะ สีเดิมๆอยู่เลยนะ ติดหลังคาแคลิบอยนะครับ แต่คันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ชัวร์ว่า ทางบริษัทเนี่ยจะเอาแคลิบอยออกหรือเปล่า นะฮะ เป็นไปได้นะครับที่หลังจากปรับสภาพเสร็จเนี่ยอาจจะไม่เห็นแคลิบอยหรือว่ายังติดอยู่ก็ได้ นะฮะถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเลยนะ ถ้าใครอยากได้แบบให้ติดแคลิบอยอยู่นะครับ ก็แจ้งได้จะได้ไม่ต้องถอดออกนะครับ หรือถ้าใคร อยากจะได้ที่เป็นตัวกระบะก็สอบถามเข้ามาได้เลยคันนี้รถเพิ่งเข้า นะฮะ โดยรวมนะรถไม่ได้แบบมีชนหนักพลิกคว่ำมานะ นะครับ ภายในก็ยังสภาพสวยเหมือนเดิม นะครับภายในสภาพสวย เครื่องเล่นหน้าจอริ้วรอยไม่มีนะไม่มีชำรุดนะครับมีช่อง power outlet ให้สองช่องนะครับช่องจ่ายไฟ นะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะครับมี Eco Mode Power Mode นะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับสำหรับสเปคนี้ สเปคนี้ได้เป็นเบาะผ้า เดี๋ยวคราบเลอะพวกนี้ต้องไปทำความสะอาดออกอีกทีนึง นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะอันนี้บอกก่อนเลยนะครับแต่ด้านหลัง พนักพิงยังสภาพสวยอยู่นะครับมีเบาะนั่งเป็น หนังเทียม นะครับแต่โครงสร้างรถต่างๆนะครับเดิมนะหัวน็อตอะไรพวกนี้เดิม พวกนี้ยังเดิมอยู่ นะครับ กระจก part เดิม นะครับรายละเอียดไม่ช้ำ นะเดี๋ยวผมขออนุญาต ดึงตะเข็บดูนิดนึง นะครับเดี๋ยวพลิกตะเข็บนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คอ่าตรงนี้นะครับ โดยรวมนะครับเดิมๆนะ โครงสร้างเดิมอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานสีนะครับยังไม่ได้เก็บทำสปาใดๆนะครับ ให้ดูรายละเอียดหลักๆนะกระจก part เดิมประตู part เดิม นะ รีบติดต่อเข้ามานะครับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้านะแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะ ได้รถคันนี้ไปใช้เลย นี่นะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างเดิมล้อแม็กยางอะไรสเปคเดียวกันหมดเลยนะสติ๊กเกอร์ Prerunner อะไรติดอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายไม่มีการชนหนักนะครับมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคันนี้เป็นตัวรุ่น E นะ สองจุดสี่ อี นะครับ ไฟท้าย ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับอ่าเนี่ยพวกพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำสปาไปขัดเพิ่มเติม นะอันนี้ผมรีวิวแบบดิบๆให้ดูเลย รถรับเข้านะครับได้เห็นสภาพไปเลยว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับส่วนทำสปาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตลงช่องอีกทีหนึ่งก็ฝากกดติดตามไว้นะช่องโอ๊ตรถมือสอง นะครับผมอ่ะทีนี้ผมให้ดู ภายในกระบะท้ายนะครับคันนี้ติดกันกระแทกกระบะท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ นะอ่าติดมาให้เรียบร้อยรายละเอียดตัวรถโครงสร้างตัวรถยังคงเดิมๆนะ อันนี้ยังคงคงความเดิมอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยการแบบว่าไปชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ นี่กระบะฝาท้ายนะครับติดแครี่บอยนะครับลูกค้าที่แบบต้องการรถกระบะแคบไว้ใช้งานนะไว้บรรทุกของนะเช่นพ่อค้าแม่ค้านะฮะเกษตรกรก็ใช้ได้นะครับหรือที่เป็นรูปแบบบริษัทนะใครที่แบบชอบขนของวัสดุอะไรเงี้ยนะก่อสร้างก่อสร้างได้หมดเลย มีหลังคาไว้กันกันฝน กันแดด นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับคันนี้รถเข้าร้านมาแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ผ่อน เจ็ดพัน นะฮะ นี่นะครับ ตัวแชสซีตัวเลขแชสซีก็สภาพสวยๆเลยนะคมๆนะครับตัวหนังสือไม่หายนะครับ รถต้องไปปรับสภาพอีกทีหนึ่ง นะแต่สภาพโดยรวมโครงสร้างไม่มีชนอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมให้ดูรายละเอียดก่อน รถรับแรกเข้า ดูด้านขวานะครับ หัวน็อตนะหัวน็อต จุดน็อตยึดตำแหน่งต่างๆนะครับ กระจก part เดิมนะครับนี่มีลำโพงบริเวณแคปให้แผงประตูด้านในยังสภาพสวยสมบูรณ์นะ นะครับสภาพสวยหมดเลย ตัวเบาะก็ไม่ได้ช้ำอะไรแค่คราบเลอะ ตามการใช้งานนะเพราะว่าเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้รอยยับจริงๆตามการใช้งานจริงนะ อ่านะครับ นี่ กระจก part เดิมนะครับตัวเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิม แดชบอร์ดระบบ central lock นะกระจกเปิดปิดเป็นไฟฟ้านะครับ โครงสร้างรถเดิมนะครับ โดยรวมยังเดิมอยู่นะรถคันนี้แล้วก็ได้พวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านนะครับหุ้มหนัง ตัวสวิตช์ปุ่มกดยังสวยๆอยู่เลย นะได้แอร์แบ็กสามใบนะที่พวงมาลัยคอนโซลหน้าฝั่งซ้ายแล้วก็บริเวณใต้หัวเข่านะครับนี่มีตำแหน่งของแอร์แบ็กนะครับ แป้นเบรกอะไรต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับด้านในสภาพสมบูรณ์ไม่มีการชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะสำหรับคันนี้ นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดู ฝากระโปรงด้านหน้านะแล้วก็ให้ดูเลขไมล์ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าโลนะครับคันนี้ไมล์แสนหก ระบบไฟทำงานปกติเลยนะระบบแอร์ก็ทำงานปกตินะครับโดยรวมนะครับคันนี้ระบบไฟไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะแล้วก็ตัวไฟส่องแผนนี่แผนที่นะครับเป็นแสงสีเหลือง แบบนี้ นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะมีที่เก็บแว่นให้ด้วย นะครับอ่ะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องและโครงสร้างคานหน้าดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดห้องเครื่องคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับ มาครับมาดูรายละเอียดในห้องเครื่องนะครับอันนี้ก็เช็ดเอาฝุ่นออกเบื้องต้นไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับ รายละเอียดจุดแต้มสีนะครับยังเห็นอยู่ได้ชัดเจนนะเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะแห้ง นะครับ เครื่องยนต์แห้ง ตัวพวกแท้งน้ำยาอะไรต่างๆนะตัวกล่อง เอ บี เอส นะครับยังสภาพสมบูรณ์รวมไปถึงหัวน็อตนะครับจะเห็นได้เลยว่า มีแต่คราบเลอะนะครับ ไม่มีร่องรอยการไขนะครับแล้วก็ตัว คานหน้าหม้อน้ำนะนี่คานหม้อน้ำตัว R นะครับสัญลักษณ์ตัว R ชัดเจนด้านหน้าซ้ายก็จะเป็นตัว L นะครับนี่ตัว L นะครับจุดแต้มสี คิว ซี ต่างๆยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับนี่โครงสร้างด้านหน้า ตัวแผ่นเพจนะนี่ สอง จี ดี นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วก็ตัวเพจมกนะครับโครงสร้างต่างๆตรงนี้เดิมหมดเลย นะครับหัวน็อตตามซอก อันนี้เป็นคราบไคลคราบเลอะนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดอีกทีนึงนะ แต่บอกเลยว่าอันนี้เป็น part เดิมที่ติดรถมานะครับ โดยรวมนะ อันนี้ผมเข้ามาอัปเดตนะว่ามีรถกระบะเข้าใหม่นะครับ ส่วนรายละเอียดหลังจากสปาเดี๋ยวผมจะทำลงช่องอีกทีนึงนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะ ช่องโอรถมือสองนะสำหรับ Revo สองจุดสี่ E Smart Cab Prerunner Gear Auto ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน เท่านั้น รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหน เห็นว่าคันนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะครับ ต่อชีวิตประจำวันการทำงานนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ออกรถได้ทุกอาชีพเกษตรกร ก่อสร้างรับเหมา พนักงานบริษัทข้าราชการออกได้หมดนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถเข้ามาได้เลย เบอร์ด้านล่างนะครับ สามารถโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ติดต่อโอ๊ตรถมือสองได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามจนจบนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้และคลิปหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ